สำหรับเคสนี้นะคะเป็นเคสงานเสริมจมูกงานเหลา 3D Nose คนไข้ของเรานะคะดั้งยังต่ำนะคะ ไม่สูงปลายจมูกยังไม่ได้มุมไม่ได้องศา หน้ายังไม่ดูเรียวนะหน้ายังไม่ได้รูปนะคะ หลังทำทันทีหน้าของคนไข้ของเราดูมีมิติขึ้น จมูกได้มุมได้องศาเพิ่มเติมในส่วนของความสูง ให้มีความโด่งขึ้นตั้งแต่หัวตานะคะ แล้วก็ slope ปลายพุ่งคุณหมอเหลาซิลิโคนออกแบบตามพื้นฐานตามปัญหาของแต่ละบุคคล เดี๋ยวขอสอบถามคนไข้กันนิดนึงว่ารู้จักไอดอลลี่ได้อย่างไรคะคนไข้ขาเราติดตามทางอะไรมาเอ่ย
ทาง Facebook ค่ะ
เนาะติดตาม Facebook นะคะ ดูเป็นรีวิวมาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีคนรู้จักแบบเคยมาทำที่นี่บ้างไหมเอ่ย
ไม่เคย
ยังเนาะเราเป็นคนแรกที่แบบมาทำก่อนเนาะบอกเลยว่าสวยเมื่อกี้ได้ดูกระจกหรือยัง
ดูแล้ว
อ่ะทรงเป็นยังไงกันบ้างดูกันต่อได้เลยตัวเอง ประทับใจมากน้อยขนาดไหน
โอเคค่ะดู
ให้เต็ม10เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่คือหลังทำทันทีค่ะนะคะ ใครอยากสวยใครอยากเป๊ะปังแบบนี้นะคะ แนะนำค่ะเข้ามาได้เลยที่ Idoli Clinic